คุณกลัวการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ การเริ่มต้นใหม่ คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมักจะนำมาซึ่งความท้าทาย พวกเราส่วนใหญ่ กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเราไม่แน่ใจว่าจะเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ เราไม่มีประสบการณ์ ดังนั้นเราจึงมีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาด หรือตัดสินใจผิดพลาด ในระยะแรก เราอาจแพ้หลายครั้งด้วยซ้ำ อาจมีบางครั้งที่เราพบว่ามันยากเกินไป จนเราอยากเลิก มันอาจดูท้าทายสักเพียงใด เราต้องจำไว้ว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นอย่างช้าๆ และเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้มากขึ้น ให้มันเป็นไปเสมอ มันอาจจะดูซับซ้อน แต่ในไม่ช้า คุณจะได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะความยากลำบากที่มันเข้ามา